พาไปทำบุญกันหน่อยดีกว่า
ใช่ค่ะเราพูดกันมาต่อเนื่องเลยนะ
ดีค่ะ
ครับ
สำหรับโครงการธรรมยาตรา ห้า แผ่นดินค่ะ ซึ่งโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สิ้นสุดเมื่อวานนี้เอง สี่ มิถุนายนนะคะ ปิดอย่างเป็นทางการ เรียกว่าทำพิธีปิดเลยกันนะคะ
อืม
ครับ
ที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่เป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะ ที่ ห้า ประเทศลุ่มน้ำโขง ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม พม่าเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมการในการส่งเสริมเผยแพร่พระพุทธศาสนาค่ะ และประสบความสำเร็จเกินคาดเลยนะคะ
ครับ
นี่เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ ให้เราได้เห็นถึงภาพกว้างๆนะที่ประชาชนพุทธศาสนิกชนมาร่วมทำบุญใส่บาตรพระกัน มีพระสงฆ์กว่า ห้าสิบ รูปค่ะ ซึ่งเป็นพระธรรมทูตจาก ห้า ประเทศ มาร่วมโครงการธรรมยาตรา ห้า แผ่นดินตามรอยอริยสงฆ์แห่งลุ่มน้ำโขง ออกบิณฑบาตที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีจังหวัดสมุทรปราการ เป็นวันสุดท้ายของโครงการค่ะ หลังจากที่ได้ออกเผยแผ่พระพุทธศาสนาครบ ห้า ประเทศ คือเขาเริ่มจากอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีประเทศไทย ไปยังแขวงจำปาสักสปปลาว ข้ามไปยังกัมพูชา เวียดนาม พม่า แล้วก็กลับมาไทยที่จังหวัดสมุทรปราการนี่แหละเป็นที่สุดท้าย
ค่ะ
งานนี้ได้รับเกียรติจากพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานปิดโครงการนะคะ
อืม
แล้วก็วันเปิดงานท่านก็มาด้วย
ครับ
อืม
ท่านบอกว่าชื่นชมว่าธรรมยาตรา ห้า แผ่นดินเนี่ยช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ ห้า ประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
ค่ะ
แน่นแฟ้นทั้งในภาคระดับรัฐบาล ภาคเอกชนและประชาชนค่ะ ก็จะเห็นได้จากช่วงการเดินทางผ่านแต่ละประเทศ จะมีพุทธศาสนิกชนมาต้อนรับอย่างคับคั่งเลย นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ ทางรัฐบาลเองก็ยืนยันว่ายินดีให้การสนับสนุนครั้งต่อไปด้วยค่ะเพราะศาสนานี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญนะคะ
ครับ
ที่จะทำให้คนมีปัญญา มีสมาธิจะช่วยสร้างชาติสร้างความรักความสามัคคีให้กับพี่น้องประชาชนทั้ง ห้า ประเทศด้วย งานนี้ค่ะ ประธานมูลนิธิวีรภุชงค์ก็คือนายวินัยวีรภุชงค์เป็นผู้ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็ผลักดันให้เกิดโครงการนี้ บอกว่ายืนยันจะช่วยให้สถาบันโพธิคยาวิชาลัยดำเนินการจัดธรรมยาตรา ห้า แผ่นดินอีกค่ะ เพื่อเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีทำให้ทุกคนใน ห้า ชาติระลึกได้ว่าเรามีพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน และพระพุทธเจ้าได้สั่งสอนอบรมให้ทุกคนเป็นคนดี ห้า ชาติ ห้า ประเทศนี้ก็
โอ้โฮ
จะเข้มแข็งไปด้วยกันนะคุณ
โอ้ดูบรรยากาศสิครับนี่
อบอุ่นนะ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของพุทธศาสนิกชนที่เขามาร่วมทำบุญกันอย่าง
ใช่ค่ะ ดิฉันชอบนะว่าศาสนาเนี่ยกล่อมเกลาให้คนเราเนี่ยเป็นคนดี
คับคั่ง
ถูกต้องครับ
ด้วย มีสมาธิก่อให้เกิดปัญญา แล้วก็มีความรักความสามัคคีเป็นการเชื่อมโยงหลายๆประเทศเข้าด้วยกัน
อืม